ระวังหนูจะกัดตัวเลยเด้อไม่ใช่ระวังหนูจะกัดตัวเด้อโอ้ไปกวนมันเลยมันเออหนูเออ
โอ้เมสันได้ปลาอีกแล้ว Good job เมสันเมสันสิฝากปลาแห้งให้เฒ่าเนาะ
หลายไปหลายอ่ะเด้อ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 จะละจะละอ่าน
อือ อือฮึ
ป้าป้าการละเอียดเลยบอกเอาลงมันกินเลยลงมากินเลยลง
Yeah. อืม อืม
อันนี้ไง
พอดีงามปลาสนะ
อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่มันตัวใหญ่มันบ่แซ่บตัวน้อยๆ
อือฮึ นั่นดิซ้ำนี่แหละพอดีงาม
ตกอยู่ข้างบ้านนี่ข้างร้านที่หกเด้อ
อือฮึ เออ
นี่เลย
เดี๋ยวเอาเอาใส่นั่นน่ะใส่ทรายมันน่ะ
ใส่สายสายนี่ครับ อืม
Oh yeah, get hundred dollar for what?
Get the most fish.
Oh, you get the most fish. เพิ่นสิเอาหมดน่ะฮวัน
เออ
เพิ่นสิเอาหมดปลาน่ะ
เดี๋ยวเราว่าเพิ่นผมว่าถามจะว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะได้หลายเลยแล้วมาหานะเพิ่น
<laughs>
ไปย่างไม่เท่า
เมสัน say hi เฒ่าฮะนี่
นี่ rainbow trout นี่นะ rainbow นี่ มันเป็นหญ้าเป็นร่างหญ้า อืมอืมอืมมันกินมันปีนนะนี่มันกิน
พอเอาไหม
มันมันวัดเอาลงวัดเอาลงนะ วัดเอาเสียบนะ มันกินมันปีนนะนี่เนาะกินนี่นะเนาะแล้วตัวดวงตึกกินดีขนาดเลยแหละ
You have some in your car, right, Dad?
เออครับพอมีอยู่ค่ายเตียแล้วอันนี้ตึกอะไรตึกมาพอละเดี๋ยวเลยกันหน่อยพอ อันนี้มันอันหนทางขี่จักรยานมันจะอ้อมเมืองนี่เลย โอ้อากาศดีหลายมัน เจ็บกับบลาบนี่นะเอาเจ็บเรื่อยเอา
ใช่บอกไว
โทษ บินรอท่าป้าป้าน่ะป้าป้าขอ
Go Bean go.
โทษป้าป้าพ่อน่ะ
Bye, Mason. I'm gonna go up by myself.
ว่าเป็ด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 น้ำบ่น่ะเป็ดป่าน่ะไอ้นี่เสีย มันงามๆเนาะ
Oh yeah.
เนี่ย
They're scaring your fish away.
โอ้ใบไม้กำลังโป่งแล้วเนอะพี่น้องเนอะใบไม้กำลังแล้วนะ อากาศกำลังพอดีงาม วันนี้สิบแปดองศาวันนี้สิบแปดองศา อันนี้ก็ fishing อันนี้อันนี้
Maybe.
ว้าวเป็ดเป็ดเป็ด เป็ดป่า ไอ้ฮันนี่ฮันนี่มาตกปลาบอกเขาฮันนี่มาตกปลาอย่าป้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 าคำตกปลา มาตกปลาไหมฮันนี่
You wanna go, honey? You wanna go with them?
โอเค go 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 ไป มันหวานอ่ะเสื่องมันหวานกันหมดแล้วฮันนี่บินระวังนะตกน้ำเนอะหลานตกน้ำนะ
Hi, Papa.
บินมาตกปลาป่ะฮันนี่ เอาปลาไปย่างเออไปย่างเลยเขาจะไปย่าง
See fish? See fishy.
อือฮึ นั่นนี่ว้าวเอาเว้ยว้าวจับปลานี่จับปลา
You want to see hi, fish?
พูดนะ ดึงแพรวะนี่
มันมีเสือก
เพชรอันนี้งามขนาดนี้ ดำลงละดำน้ำละ ตัวน้อยได้ได้แซ่บ อย่าตัวใหญ่ก็บอกแซ่บแต่ตัวน้อยแซ่บ ตกอยู่หนองก็ได้ไปตกอยู่น้ำห้วยก็ได้
โอ้ตัวใหญ่มันจับ
ก็ ระวังตกน้ำนะนี่ นั่นปลานั่นเต้นฮะนี่ โอ้เป็ดปลากันสองตัวบ้างงามๆมันนะ น่านะ น้องน้องน้องที่อันปลาธรรมชาติไอ้ปลาอันรัฐบาลเขาเลี้ยงมาปล่อยให้คนที่ตกเล่นตกอย่างตกไปกินไปอย่างใด รัฐบาลเขาเอาปล่อย คันมันใกล้จะหมดอย่างเป็นปีนึงเขาปล่อยประมาณนั้นนั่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 นเห็นว่าปีนึงปล่อยประมาณสามครั้ง สองหรือสามครั้ง เออ เออฮะ ดึงได้วะนี่ค่อยๆโอ้จะแพ้ปลาอยู่บนเนาะ เอามาทางนี้เอามาทางนี้ yeah good good ปลาปลาแต่
ขึ้นมาลองขึ้นมาโอ้เป็นหมูมันก็หลายเป็นซาเป็นร้อย
โอ้พอมันเต้นตุบตับตับ
ใช่ของแพทตี้
มันหลายชาลีโอ้ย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 ไม่สั้นอีกครับผมเนี่ย
And then I'm gonna turn back. Turn back, back.
เดี๋ยวป่า go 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 bye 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 โอเค
You know that when we were coming here.
Go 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 หั่นแหละหั่นนี่ป้าป้าได้ป่าจืบเอาครอบครัวมาตกเบ็ด มันบ่อยู่บ่จะบ่ไกลบ้านอย่างนี้มันอยู่ในเมืองนี่เนาะมาเข้ามาแล้วนี่เป๊บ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 อันน่ะ <laughs> ตกบางทีขลบเลย <laughs> ลาบเลยอะไรจับนกนะอะไรจะเมื่อกี้น่ะ <laughs> ไล่จับนกเมื่อกี้นั่นน่ะเมื่อไหร่เห็นบ่น้ำเนื้อนี่คุณน่ะลูกี้เจ้าเจ้าอันนี้สะสะอาดดีขนาดน้องๆนี่เนาะนั่นนั่นไอ้ละหันนั่นนั่น yeah good job yeah โอ้ได้ดิ yeah no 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 เอามาเอามาเลย yeah <laughs> good job ผมไม่กล้าเขาตกมันได้ฮะนี่มันจะได้แต่ตัวน้อยได้นะ <laughs> มันดีใจมันดีใจว่าได้ขี่
Babe, she ran and grabbed his bike. She doesn't want to come off.
มีทางคนมาเดินเล่น มีทางคนมาตกเบ็ด
I was just driving. You know what I mean? So I can hook up.
แล่นไว้ไว้ไว้งานเลยเพิ่นไล่แมงฆ่าแมงไม้หั่นน่ะเออฮะเพิ่นแฮงแมงยังบ่อยากฆ่า
We gotta go.
นั่นเห็นบ่
Let's go.
Bye bye.
No, she doesn't want to leave.
ห่าน
That's why.
เออมันอยากไปบ้าน
เพราะระวังคนหัน
โอ้ได้ละนะแม่น่าได้ละหง
Yeah,
Babe, you have to get her.
วินวินมาวินวินมาวิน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 ระวังเบ็ดเตะได้บ่นะปล่อยดึงไปอย่าอย่า
No! Don't let her touch it, babe.
<laughs> มันอย่าย่านเออ
She's not, she's not scared of anything.
เออ
<laughs> She's going to it. Like,
เออไม่ใช่อะไรที่ตัวเราไม่ใช่หืมไม่ใช่อะไรเพราะว่าปลามันอยากกินไข่ของไม่เส้นเอาไข่ออยมันตลอดนี่นะ
Time.
เออปลานี่มันแล่นมันสวบไว้อยู่แล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บเออเออคันเขาดึงซ่ามันก็ตกลงพื้นมันก็คล้องพื้นนะนั่นไอ้เส้นไม่เส้นจะได้ปลาแล้วนะไอ้แฟนไม่เส้นคนใดแฟนไม่เส้นคนใดฮัลโหลไฮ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 อันนี้บอกแฟนเมสันฮะ
Yeah.
โอ้ตัวพุ่นคนพุ่นโอ้
Where's Snow? Does she come?
มาตกเบ็ดมาตกเอิดเบ็ดตกปลา
See, they're wearing their helmets, Mason. Get them look.
Yeah, a lot, a lot, <laughs> a lot of fish.
Mason, you're gonna go.
แปลว่าเฮาตกเฮาตกเอ่อเฮาซื้ออันอย่างก็ license หั่นนะอัน license อันตกเบ็ดอันปีหนึ่งเราก็ตกได้ตลอดตกได้ทุกหนองทุกที่ บางเขตเขาจะต้องได้จ่ายค่าที่จอดรถ แต่นี่บ่ได้จ่าย ปีหนึ่งก็ประมาณสามสิบห้าเหรียญนี่แหละใครอยากมาเดินก็ได้มาตกเบ็ดก็ได้อย่างก็ได้มานั่นพุ่นอามาเป็นหมู่เป็นหมู่นางหมู่ละร้อยสองสามร้อยนางของหมู่เป็นพันหมดมันมาขับเวลาปล่อยกับเวลาปล่อยพวกเด็กอยู่บอนไหนก็ได้หมดนี่ดังนั้นอยู่อันแองแกวนมีประมาณโอ้หลายหลายสิบหนองเนาะนางเนาะหลายสิบเลขหลายสิบอันนั้นบึงสะดวกสบายไอ้ <laughs> หลานสาวไปกออกกันมาเล่นป่าบ่น่ะเจ้าไปห้องอากามันก็ใครกินเบ็ดแหละมันเห็นเจ้าหั่นน่ะมันกินนั่นหลายนั่นน่ะเอาพ็อกซี่น่ะพ็อกซี่พ็อกซี่เขาก็ได้เพิ่มไปอีกนั่นน่ะหลายนะมันตึกแต่ป่าหลายแต่อะไรวะเป็นหมูเป็นหมูเลยนะ
You don't have to pay. You don't have to grab eggs or anything.
แม่นงามเนาะป่านี่เนาะมาตกหมดครอบครัวนี่ทางรัฐบาลพยายามแนะนำอยู่ตลอดให้ออกนอกบ้าน
Something.
มาฝึกมันจะเกาะทั้งหมด
Let me help you.
ตกเป็นเป็นนะเราเอาเอาละวัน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 ละหวานมานี่ฮะเฮ็ดยุ่งหวานไง You need help?
I got it.
You got it? Good girl. โอ้ย
You got a fish, Tita?
<laughs> เมสันได้อีกละโอ้เมสันได้อีกโอ้ careful.
Okay, okay.
<laughs> เมสันได้ปลาอีกละอืม
I stuck.
อืม
It's okay. Here, hold the fish. Release, okay?
อืม
พูดอ่ะโอ้พูดอ่ะ
อือหือมาเป็นหมู่
โอ้
อืม
เอาสวมรถอันนี้ Let's see the fish. โอ้